สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะวันนี้นะคะจิปาถะ channel ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเข้าครัวทำแกงคั่วสับปะรดกุ้งให้แม่ย่าทานเป็นครั้งแรกเลยนะคะมาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะเราก็จะตั้งกระทะเลยนะคะ เปิดไฟเตาค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นกะทิกระป๋องนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ วันนี้เราจะแกงคั่วแบบเบบีเบบีนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าทำให้ฝรั่งทานเนาะก็จะ รสไม่จัดมากนะคะ ตอนนี้จิปาถะก็ใส่ กะทินะคะลงไป ครึ่งกระป๋องค่ะ เดี๋ยวคนจนเขาละลายนิดนึงนะคะ จากนั้น เราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะวันนี้จะใส่พริกแกงลงไปแค่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดมากค่ะ ถ้าจะให้กะก็อยู่ที่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะประมาณนี้ เราจะผัดจนกว่า กะทิและเครื่องแกงนะคะกะทิมีความแตกมันนะคะ ในระหว่างที่เราผัดเครื่องแกงนี้นะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะท่านผู้ชมค่ะให้ใช้ไฟกลางค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงแล้วก็กะทิก็มีความแตกมันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะในที่นี้จะใส่เป็นใบมะกรูดแห้งนะคะเพราะว่าหาซื้อมะกรูดสดไม่ได้ค่ะก็จะใส่ลงไปเลย ตามด้วย หน่อไม้ค่ะ ถ้าใครไม่มีหน่อไม้ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ซีเรียสค่ะ เพิ่มไฟเป็นไฟแรงนะคะ เราจะทำการคั่วหน่อไม้กับพริกแกงให้เข้ากันค่ะเพื่อที่จะให้พริกแกงนะคะซึมเข้าไปในตัวหน่อไม้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ พอคนได้สักพักนะคะ เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ พอ หม้อเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหวานเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ เพิ่มน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นใส่รสดีนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบในส่วนนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ท้ายค่ะ เราก็จะเติมพระเอกของเราลงไปเลยค่ะ ในระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะว่ากุ้งของเรายังไม่เซ็ตตัวนะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราคนในระหว่างนี้ก็จะทำให้กุ้งของเราน้ำแกงของเราคาวได้นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กุ้งของเราเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะทำการคนค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแกงคั่วของเรา น่ากินไหมล่ะคะ ตอนนี้แกงคั่วของเราก็เสร็จเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ คือหน้าตาน่ากินมากค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสูตรไปทำกินนะคะ ก็สามารถไปดูที่ท้ายคลิปได้นะคะ เดี๋ยวจิปาถะ Channel ก็จะตัดแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปห่อไปบ้านแม่ย่าก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาถึงบ้านแม่ย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เกลี้ยงค่ะ เกลี้ยงจานค่ะ เกลี้ยงค่ะ อร่อยมากมาย ครั้งแรก กินเกลี้ยงเลยค่ะ
ฝากมาช่วย Subscribe และมากดไลค์แล้วแชร์พร้อมกระดิ่ง ขอบคุณแฟนๆที่ใจจริง ที่ไม่เคยทิ้งจิปาถะ channel ขอบคุณค่ะ